นี่ครับผมเป็นครั้งแรกที่ผมได้ทำข้าวจี่กินเอง
อย่างวันนี้เราจะมาทำข้าวจี่กันนะคะ ยิ่งหนาวอยู่หนาวอยู่เลยค่ะ
ตอนนี้หนาวไหมคะหนาวมากไหม
หนาว จะทำข้าวจี่รูปหน้าหมีนะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะวันนี้เราจะมาทำข้าวจี่นะคะ
วันนี้แสงน้อย เพราะว่าตอนนี้อากาศเป็นไงคะ
หนาว
หนาวมากเลยวันนี้อยู่ที่เชียงใหม่ก็หนาวทั่วประเทศเลยนะที่หนาวอ่ะ ตอนนี้พอหนาวหนาวแล้วเราก็เลยต้องมาทำ
ข้าวจี่
ข้าวจี่กัน
นี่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 
โอเคเราจะกดอย่างนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะกด ข้าวลงไปเป็นรูปหมี วันนี้เราจะทำข้าวจี่กัน ตอนนี้นะคะเป็นเวลาห้าโมงเย็นแต่ว่า อากาศนะคะ เป็นอยู่ประมาณ สิบสาม องศา สิบสี่ องศานะตอนนี้ จ้าแดง แล้วก็
วันนี้เราจะ
กดลงไปแน่นๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ข้าวจี่ของเรา ไปแน่นๆเลยค่ะ ลูกกดลงไปอย่างนี้ เอามือกดลงไป
ถึงคิดว่าไม่น่าหมีแม่หายไปไหน
โอเค
อร่อย
นี่ค่ะ กดลงไปแบบนี้นะคะ
อร่อยอ่ะ
กดลงไปค่ะ กดลงไปค่ะ
เย้
หนาไปนะคะลูก บางๆ กดลงไป อย่างนี้ ถอด ถอดออกจากบล็อกค่ะ แล้วมาวางไว้ตรงนี้ โอเค พอแล้วหน้าหมีสี่อัน เดี๋ยวเราจะทำเป็นกลมๆนะคะ ปั้นปั้นเป็นก้อนก่อน ปั้นเป็นก้อนกลมๆ แล้วค่อยกดลงไป
สามสองก้อนพอมั้ย
ลองดู
สามก้อน
ปั้นเป็นกลมๆ
แล้วทุกคนจะแยะ
ขี้มือบีเอ็มไม่เป็นไรนะคะ เพราะเราเรากินกันเองเราไม่ได้ทำขายเนาะ
ใช่ตอนตอนนั้นทำไข่ตุ๋นทุกคนบอกว่าอร่อย
อ่ะกดลงไปค่ะแบนๆ กดลงไปกับ ฝาแบนๆเลยค่ะ
นี่ไงรู้ แต่มันก็ต้องแบนอี
ก แบนอีก
อันที่สองแบน <laughs> แบนนิดเดียว
เล็กไปไหมคะ นี้มืดหน่อยนะคะเพราะว่าตอนนี้ฟ้ามืดมาก เพิ่งจะกี่โมงเองหกโมง อ่ะตอนนี้บีเอ็มเคาะไข่ใส่ไป มันหนาวไงเปลือกยังแข็งเลยคิดดู มันน่าจะหนาวอ่ะ แต่ น่าจะโอนะ มันไม่น่าจะโอนะมันแข็งเกินไปอ่ะ เนี่ยมันต้องบางแบบเนี้ย ต้องบางอย่างเงี้ย
ก็บีบี ขี้มือผมกินเองที่จริงแม่กินนะ
Oh no ทำเป็นแบนๆแบบเนี้ยค่ะแบบเนี้ย
พยายามกดอยู่ที่จริงมันที่มีที่กดนะ
มีแต่เราไม่มีไงเราก็ใช้มือ
อือฮะ
มา นี่
อันนี้ก้อนผม
แม่จะไม่หวมตัวกินเด็ดขาด แยก แยกของเบนไว้ก่อนเพราะว่าของเบนดำนะคะ
ไปล้างมือมาแล้ว เต็มหน้าเลย
หนาวมากอะตอนนี้ยิ่งดึกยิ่งหนาว
ควันนี้มันไม่ใช่ควันหนาวนะครับผมควันไฟ
หมอกทำหมอก ตอนนี้พ่อกำลังทำหมอกอยู่
ทำหมอกทำหมอกจนเราเป็นลมอันนี้ผมเบื่อเลยมีเพลงมาร้องให้ฟัง มาหนึ่งสองสามแป๊บนึงนะ บ้านผีสิงจับเจ้าหญิงมาทรมานจับเจ้าชายมาทรยศจับแม่มดมาดึงสะดือ จับกิ้งกือ จับกิ้งกือมาย่างปิ้งไฟ อะไรต่อนะ จับกิ้งกือมาย่างปิ้งไฟอะไรต่อ
จับจิ้งจกมากิน
หนูต้องวางขวางลูกวางขวางเออ
นี่แน่นเลย
วางขวางแม่ว่าแล้วพี่เบนนี่ชอบวาง
เมื่อกี้วางขวางหรือวางตรงมันก็ได้หมดอะไอ้มันก็หล่นอะ
ขยับไปตรงกลางน่ะ
เดี๋ยวตรงกลางแยกแป๊บเดียวแล้วก็ไปไปชุบไข่มันเลย
ต้องสองด้านให้มันกรอบนิดนึง
นี่ครับผมเป็นครั้งแรกที่ผมได้ทำข้าวจี่กินเอง เพราะทุกทีไม่เคยทำกินเองไปซื้อ
แล้วอร่อยไหมปกติ
อืมอร่อยนะตามด้านนอก
ปกติซื้อที่ไหนลูก
ปกติจะเป็นแบบตามตลาดถ้าเห็นเขาย่างก็ไปซื้อ
รู้ว่าลูกชายชอบกินเนื้อก็ต้องย่าง
เย้พ่อเอาเนื้อมาให้ พ่อเอาเนื้อมาให้
ข้าว บี เอ็ม หดจริงด้วย เอาไข่มาลูกไข่มาพี่
ไข่ไข่ไข่
อย่างเงี้ยได้
โอเคงั้นพี่เอาไว้ให้
อ่ะพี่พี่เอามาใส่ พี่เอามาใส่
อืมคนอย่างผมนั้นเป็นคนเกาหลีซึ่งเกาหลีนั้นจิ้มเกลือ <laughs>
อ่ะพี่เบนจะชิมนะคะเป็นยังไงบ้าง ร้อนไหม
ไม่ได้กรอบมากเลยครับผม อืม นั่นไม่กรอบพอกัดปุ๊บ กรอบกรุบกรุบเลย อร่อย อืม ไข่กับข้าวเข้ากันได้ดีมาก
เค็มไปไหมหนูใส่เกลือเยอะไปไหม
พอดีเลย อร่อยอะ อร่อยมากเลยฝีมือตัวเอง เศษดำๆหายไปหมดละ ซึ่งวันนี้ผมไหนๆก็จุดแล้วเพราะผมเลยจะอยากย่างเนื้อต่อซึ่งไม่ได้ถ่ายนะครับผมซึ่งวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กด subscribe ด้วยนะครับผมบ๊ายบายเบียร์มาบ๊ายบายกล้องหน่อย
ฝากกดติดตามช่อง BenzBChannel ด้วยนะคะ